เปลี่ยนสายพานแอร์นะครับ สายพานหน้าเครื่อง ของ เชฟโรเลตตัวเก่า นะครับ เครื่อง ดีแม็ค นะครับ เชฟตัวเก่า นี่ก็น่าจะเกิน แสนโลแล้วนะครับ ยังไม่ดังนะครับ แต่ว่าก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เพราะว่าเส้นหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ อันนี้เบิกศูนย์มาแค่150เองนะครับ 150 บาทเท่านั้นเอง ครับการเปลี่ยนก็มีน็อต2ตัวนะครับ น็อตล็อกลูกรอก กับน็อตปรับระดับรอก ความตึงความหย่อน นะครับ ตัวนี้ ปรับความตึงก็เป็นเบอร์12นะครับ กับตัวจับลูกรอกนี่ก็เบอร์14นะครับ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน ก็คลายน็อต ลูกรอกก่อนนะครับ คลายพอประมาณนะครับ ก็ มาคลาย ตัวปรับความตึงนะครับ ร้อนนะครับเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเมื่อกี้ โอเค ก็ต้องเอาออกทาง หน้าพัดลมนะ ออกไม่ยากนะ ค่อยออกนะครับใจเย็น ออกมาแล้วครับ ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม นะครับ มันแตก เริ่มแตกเป็นลายฮาแล้วนะครับ มันอาจจะยังไม่มีเสียงดังเยอะนะครับ แต่มันก็สมควรเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าราคาไม่กี่บาทนะครับ สายพานตัวนี้มันมีเป็นสายพานเปลือยนะครับมันรับความร้อนรับลมรับ แสงอะไรอยู่ตลอด นะครับมันเป็น สายพานที่มีความพิเศษคงทนมาก นะครับ แต่ก็ ประมาณสัก100,000 กิโลนะครับเปลี่ยนได้แล้ว แค่100 กว่าบาทเองนะครับ กินเหล้ากินเบียร์จะมากกว่า ซื้อมาเปลี่ยน นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ นะครับ เปรียบเทียบตัวใหม่ดูนะครับเห็นว่า มัน จะมีความหนากว่านิดหน่อยนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าอันนี้ใช้งานมานานนะครับมันก็สึกไปตามกาลเวลานะครับตัวใหม่เข้ามาก็ จะดูใหญ่กว่านิดนึงนะครับ การใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือหันออกมาด้านหน้า นะครับ ตัวหนังสือ จะอ่านไปทางข้างหลังนะครับเมื่อกี้ของเก่าก็อยู่แบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้ ก็ ใส่เข้าไป ทางพัดลมก่อนนะครับ ของในพัดลมไม่ได้ก่อนนะครับ หมุน <coughs> หมุนนะครับหมุนก็จะเข้า แล้วก็ไปคล้องกับ มูเล่ตัวล่างนะครับ คล้องกับมูเล่ตัวล่าง ตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็มาคาดกับ ตัวหน้าพัดลม นะครับ ก็ใส่ตัว คอมแอร์นะครับ ร้อนนะครับยกขึ้นหน่อยนึง นะครับ คลายหน่อย คลายโลกลงอีก นี่ครับเข้าแล้ว <coughs> อยู่เข้าสนิท นะครับลงร่องเรียบร้อย ก็หมุนลูกลอกขึ้นมานะครับ ความตึง พอประมาณนะครับ อย่าตึงเยอะ โอเคนะครับ ความตึงพอประมาณนะครับ ร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่รับชมครับ